มุมมองตลาดหุ้นวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เป็นไงวันนี้ แดงสาดกันเลือดกระจาย <laughs> นะครับ แนวต้านที่เราคุยไว้นะครับ หนึ่งหกศูนย์หก เนาะ และแนวรับที่เคยคุยไว้ก็คือ หนึ่งห้าสองเก้า วันนี้ลงกี่จุดเนี่ย เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ ก็เป็น เป็นสิบ เป็นยี่สิบ เหมือนกันเนาะ ถ้าจะจำไม่ผิดเนาะ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ กับ หนึ่งห้าหกหก โห เยอะ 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 วันนี้ลงเยอะเลย แล้วก็ rebound กลับได้ครับ rebound กลับได้เนาะ นะครับ แนวรับอีกแนวหนึ่งที่คุยไว้ก็ หนึ่งห้าห้าสอง นะ และมีแนวต้านอีกแนวหนึ่งครับ เป็น หนึ่งห้าเจ็ดห้า และ หนึ่งห้าแปดเจ็ด นี่แหละ วันนี้ก็เขย่ากันอยู่โซนนี้เลย เขย่ากันอยู่โซนนี้เลยครับ เดี๋ยวขยายก่อน วันนี้ตลาดปิด หนึ่งห้าเจ็ดแปด เหนือ หนึ่งห้าเจ็ดห้า ผมถึงบอกเมื่อวานว่า ผมบอกวันที่สิบ เมื่อวานว่า ไอแนวต้าน หนึ่งห้าเจ็ดห้า เนี่ย กับ หนึ่งห้าแปดเจ็ด เนี่ย ถ้ามันอยู่ที่เนี่ยนะครับ อยู่ตรงเนี้ยนะ ยังไม่หลุดไปนะ มันจะเริ่มมองเป็นการตลาดไซด์เวย์ออกข้าง ถามว่าออกข้างระหว่างไหน ตอนนี้อยู่ออกข้างอยู่ระหว่าง หนึ่งห้าห้าสอง กับ หนึ่งห้าแปดเจ็ด คือ sideway ภาพกว้างเลย กับ หนึ่งห้าห้าสอง กับ หนึ่งห้าแปดเจ็ด หลายสิบจุดนะครับ หลายสิบจุดเลยนะครับ แต่มุมมองวันนี้ที่เขาปิดเนี่ย เขามาปิด หนึ่งห้าเจ็ดแปด เขาทำโล หนึ่งห้าหกหก นะครับ แล้วทำไฮ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ สามารถแย่หลุดแนวต้าน หนึ่งห้าเจ็ดห้า แถมทะลุ หนึ่งห้าแปดเจ็ด ได้ด้วยนะ มุมมองจึงมองเป็นการออกข้างไซด์เวย์เฉยๆ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่วันนี้ทุบแต่หุ้นใหญ่ล้วนๆเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ มองเป็นออกข้างไปก่อนนะครับ แต่มุมมองผมว่าถ้าเกิดเขายังทรงตัวไม่ปิดแท่งแดงยาวๆ แล้วหลุด หนึ่งห้าเจ็ดห้า ผมมุมมองผมยังมองเป็นออกข้างเพื่อขึ้นต่อ ยังมองเป็นออกข้างเพื่อขึ้นต่อนะครับ นะครับ เซตประมาณนี้เนาะ เซตห้าศูนย์ อ่ะดูเซตห้าสิบครับ แนวต้านที่คุยไว้ เก้าเก้าสอง ถัดลงมา เก้าแปดสาม แนวรับล่ะ ที่คุยไว้ เก้าสามเจ็ด แนวรับถัดขึ้นไป เก้าสี่เจ็ด อ่าประมาณนี้ครับแล้วก็มีแนวต้าน อีกแนวหนึ่งอีกสองแนวครับ เก้าหกหนึ่ง อีกแนวต้านหนึ่งเป็นเก้าหกหกเซตห้าสิบวันนี้ปิดขยายก่อน เซตห้าสิบวันนี้ปิดเก้าห้าหก ปิดเขียวอ่าปิดเขียวนะ แต่ ตัวเซตปิด แดงอ่อนๆอ่านะครับก็เขาก็เหลื่อมๆกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้เซตห้าสิบขึ้นมาชน เก้าหกสองทำโลเก้าสี่แปด เป็นนิมิตหมายที่ดีอย่างหนึ่งคือเป็นการออกข้างแล้วมีแรงซื้อแต่ยังไม่ผ่านเก้าหกหนึ่ง แต่ยังไม่ผ่านเก้าหกหนึ่งนะครับแต่ไม่หลุดเก้าสี่เจ็ดจึงมองเป็นออกข้าง เพื่อขึ้นต่อแต่จริงๆแล้วอ่ะมุมมองผมอ่ะ ในอาทิตย์นี้นะ ถ้าอาทิตย์ต่อไปคุณอยากจะขึ้นแรงๆอ่ะจริงๆคุณควรจะไปอยู่แถวแถวไส้เซียนอ่ะไส้เทียนอ่ะคุณควรจะไปทาบเก้าหกหกด้วย คือคุณไม่ต้องไปปิดเหนือก็ได้แต่คุณไปทาบเก้าหกหกด้วยแล้วก็อย่าแย่หางลงมาเก้าสี่เจ็ดมากนัก มันจะได้เป็นมุมมองเพื่อในการขึ้นต่อได้ง่ายจากอาทิตย์นี้ไปวีคหน้านะครับเป็นประมาณนี้เนาะสรุปแผนก็คือว่า เซ็ตห้าสิบยัง sideway ครับระหว่างเก้าสี่เจ็ดกับเก้าหกหนึ่งยังไม่ผ่านไปเก้าหกหก เก้าหกหนึ่งกับเก้าหกหกจึงกลายเป็นแนวต้านอยู่นะครับแต่ถ้าในภายใน week นี้เหลืออีกไม่กี่วันเนี่ยเนาะ ถ้าเกิดยังไม่หลุดเก้าสี่เจ็ดมุมมองยังเป็นออกข้างเพื่อขึ้นต่อได้อยู่นะครับยิ่งวันนี้เขาปิดเขียวก็ยังโอเคนะครับคือวันนี้เขาทุบแต่หุ้นใหญ่เนาะทุบแต่หุ้นใหญ่แต่ถามว่าทุบตัวใดตัวหนึ่งไหมไม่ก็คือว่า ลด position ทุกตัวมันก็ตลาดมันก็จะย่อเป็นธรรมดานะครับแล้วเขาติดต้านด้วยเขาติดต้านด้วยนะครับประมาณนี้เนาะต่อไปฟิวเจอร์ แนวต้านที่คุยไว้ก็เป็นเก้าแปดสาม นะครับ เก้าเจ็ดสี่ แนวรับล่ะ เก้าสามสี่ และก็ เก้าสี่สามใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดใช่นะครับเก้าสี่สาม เลขเต็งเลขโต๊ะสลับกันอยู่เนี่ยแหละ และแนวต้านครับวันนี้ เฮ้ยเต็งโต๊ะมันหวยนี่หว่า และเก้าหกศูนย์ อ่ะ แบบนี้ขยายก่อน วันนี้ future SET ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ปิด เก้าห้าหก แนวต้านละเท่าไหร่นะ เก้าห้าหก พอดีเลย ปิดพอดีเลย เออ วันนี้ปิดเขียวด้วย เห็นแดงทั้งวันเนาะ แดงทั้งวันนะ นะครับ นะครับ มองดูแล้วก็มุมมองแล้วก็ ก็ยังมองเหมือนเซ็ตห้าสิบเลยครับ คือเขายังไม่ผ่านแนวต้านที่สอง ก็คือ เก้าหกศูนย์ ถูกไหม แล้วเขาก็แย่หางลงไปใกล้ low เก้าสี่สาม วันนี้เขาทำ low เก้าสี่ห้า ห่าง low เก้าสี่สาม แค่ สอง จุดเองนะครับ แล้วก็ rebound ได้แรงมาที่ เก้าห้าเจ็ด แล้วปิด เก้าห้าหก ก็ถือว่ามุมมองก็ยังไม่ได้ขึ้น แค่เป็นการ sideway ออกข้าง เพื่อขึ้นต่อ โอ้มีสมาชิก มีสมาชิกส่งของมาให้รับประทานด้วย ขอบคุณมากครับ โอ้โห เกรงใจจังเลยนะ ให้รถห้องเย็นมาส่งที่บ้านเลย ขอบคุณครับพี่นะครับ คือ เก้าห้าหก เนี่ย ผมมองดูแล้ว วันนี้ได้กี่จุด เก้าสี่ห้า ถึง เก้าห้าห้า สิบ จุด เป็นปิด เก้าห้าเจ็ด โอ้โห ได้ สิบ กว่าจุด มุมมองวันนี้ ตบมือพร้อมกันไหม มุมมองวันนี้ฝั่งรองชนะ ตบมือ ถ้าเกิดคุณทำในออฟฟิศแล้วตบมือแบบนี้แล้วฟังคลิปผมนะ คนอื่นจะมองกันทั้งออฟฟิศเลยนะ เก็บอารมณ์ด้วยนะ <laughs> นะครับ อืม มีสมาชิกมาบอกว่าติดคำพูดผมไปพูดที่ออฟฟิศแล้วก็ขำกันนะ อืม เช่นคำว่างามไส้อะไรประมาณนี้ อืม นะครับ ต่อไปก็ไปเป็นแผนครับ แผน future นะ แผน future นะ แผนเป็นแบบนี้ครับ ถ้าใน week นี้นะครับ ยังไม่หลุด เก้าสี่สาม มุมมองจะเป็นแทง long มากกว่า short นะครับ แต่ถ้าอาทิตย์นี้เราวัดครึ่งกลางในโซนนี้นะ ในโซนตั้งแต่ เก้าสี่สาม ถึง เก้าหกศูนย์ เนี่ย มุมมองผมมองประมาณ เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์ นะ ประมาณครึ่งแท่งเนี้ย ครึ่งแท่งวันนี้ครับ ถ้าพรุ่งนี้นะ เปิดแล้วหลุด เก้าห้าศูนย์ แล้วชน เก้าห้าหก ไม่ผ่าน จะมองเป็น short short มาไหน short มาเมื่อหลุด เก้า เมื่อเมื่อยืน เก้าห้าหก ไม่ได้ แล้วหลุด เก้าห้าศูนย์ ก็มองมาใกล้ๆ เก้าสี่สาม ถึง เก้าสี่ห้า ประมาณนี้นะครับ คือ short ใกล้ๆก่อน ถามว่าทำไม short ใกล้ๆ วันนี้ยังมีแรง rebound เยอะเลย เผื่อเราไป short แล้วผิดทางเราจะได้ออกเร็วๆ แต่ถ้า short แล้วผิดทางแล้ว future ขึ้น คุณต้อง stop loss เมื่อผ่าน เก้าห้าหก หรือ เก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์ เยอะไป เพราะคุณเริ่ม short ตั้งแต่ เก้าห้าศูนย์ ถูกไหม แล้วคุณไป stop เก้าหกศูนย์ มัน สิบ จุดมันเยอะไปนะครับ ประมาณนี้ คุณต้องมองมุม short ก็คือว่า สมมุติว่าอยากจะ short จริงเงี้ย พรุ่งนี้เปิดมาทั้งเช้าเลยเงี้ย ไม่เห็น เก้าห้าหก เลยเงี้ย มุมมองมันก็เป็นจะเป็น short สั้นๆได้ มาปิด เก้าห้าศูนย์ หรือว่า เก้าสี่ห้า ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามุมมอง long ที่ผมมอง long มากกว่านี่ก็คือว่า ถ้าเปิดมาปุ๊บ แล้วเขียวทั้งกระดาน ไอ้ห้าสิบตัวเซ็ตห้าสิบเราเนี่ย แล้วไม่หลุด เก้าห้าศูนย์ แถมไปแหย่แตะแตะ เก้าห้าหก โอกาสที่มันจะชนไป เก้าหกศูนย์ มีนะ มีนะ จาก เก้าห้าศูนย์ ไป เก้าหกศูนย์ เป็น สิบ จุดนะครับ และ และ และมีอีกแนวต้านหนึ่งที่คุยกันก็คือ แนวต้านนี้ครับ นี่ เก้าหกห้า เก้าหกห้า นะ นะครับ พรุ่งนี้ถ้า future SET ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไม่หลุด เก้าห้าศูนย์ แล้วไปแตะ เก้าห้าหก เราจะมองไป สอง เป้าก็คือ เก้าหกศูนย์ กับ เก้าหกห้า ก็มองแล้วประมาณอีก สิบ จุด สิบ จุดนะ สิบ จุดถึง สิบ กว่าจุด เพราะวันนี้ยัง rebound ได้เลย ถูกไหม แต่พรุ่งนี้ถ้าเออแย่มาแล้วสะบัดกลับไม่หลุด เก้าสี่สาม มุมมองใกล้ๆ เก้าสี่ห้า ก็น่าลอง น่าลองแล้วไป stop ก็ได้ stop เก้าสี่สาม ก็ได้ ถูกไหม ถ้าเกิดมันหลุด เก้าสี่สาม ลงไป เก้าสามสี่ ไง อ่า ประมาณนี้แผนประมาณนี้นะ สรุปแผนอีกรอบนึงก็ผมเน้นผมเน้นย่อ long ย่อ long ย่อ long แถวแถว เก้าห้าศูนย์ หรือ เก้าห้าหก แล้วไปปิด เก้าหกศูนย์ ถึง เก้าหกห้า แต่ถ้า เก้าห้าศูนย์ ไป long แล้วร่วง ร่วงมาเรา stop ประมาณ เก้าสี่ห้า ก็ได้ stop ห้า จุด หรือ สาม จุดประมาณนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถผ่าน เก้าห้าหก และหลุด เก้าห้าศูนย์ เนี่ย โอกาสมันจะมา test เก้าสี่ห้า เก้าสี่สาม เป็นไปได้ เพราะมันตอนนี้มันวิ่งกรอบแคบมากครับ มันวิ่งกรอบแคบมากนะ อ่า สรุปภาพใหญ่อีกที ภาพเซตครับ ปิด หนึ่งห้าเจ็ดแปด เส้น สองร้อย วันเท่าไหร่ หนึ่งสี่หกเจ็ด มุมมองก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เซตห้าสิบครับ ปิด เก้าห้าหก เนาะ เส้น สองร้อย วันอยู่ เก้าสองสี่ มุมมองก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นครับ ฟิวเจอร์ครับ เซตห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะ ปิด เก้าห้าหก เส้น สองร้อย วัน เก้าศูนย์หก มุมมองก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ จบมุมมองตลาดหุ้นของเราไปแล้ว วันนี้ขอคุยเรื่องกรุ๊ปไลน์ ตอนนี้มี มีสี่กลุ่ม เต็มทุกกลุ่มแล้ว เต็มทุกกลุ่มแล้ว แต่มีกลุ่มสอง มีกลุ่มสอง มีกลุ่มสองกับ รู้สึกมีกลุ่มสองกับกลุ่มสาม เรียกไงเนี่ยครับ คือมีสมาชิกที่เชิญแล้วยังไม่ได้เข้า คือผมดึงแล้วเขาอาจจะไม่รู้ว่า ผมดึงแล้ว เขายังไม่ได้เข้า เดี๋ยวผมจะแปะหน้าตรงนี้ไว้ว่าเออยังไม่ได้เข้า ก็เลยรบกวนให้เข้ามาหน่อย หรือว่าอยู่กลุ่มอื่นไปแล้ว ไปอยู่กลุ่มสี่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยจะรบกวนว่าผมจะขอลบออกจากกลุ่ม จะได้ไม่ตกใจถูกไหม จะขอลบออกจากกลุ่มเพื่อเอา ไอ ดี อื่นของ เอฟ ซี คนอื่นมานะครับ เพื่อมาเข้าแทนในรู้สึกว่ากลุ่มสองจะมีอยู่ที่อยู่แล้วเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบหก คน เหลือ สิบสี่ ท่านที่ยังไม่ได้เข้าที่เชิญแล้วยังไม่ได้เข้า อาจจะอยู่กลุ่มสี่ไปแล้วก็ได้ ผมก็เลยจะขอลบออกไงนะครับ แล้วก็มีน่าจะเป็นกลุ่มสามและกลุ่มสี่เนี่ยมีอยู่สาม user ที่ยังไม่ได้เข้า ผมก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ แล้วก็มาดูว่า เอ้ย เขาดึงแล้วนะ อะไรเงี้ย จะได้ หรือว่าอยู่กลุ่มอื่นแล้วนะ แจ้งผมมาอะไรเงี้ย ผมจะได้ ขอเอา user อื่นเข้ามา แล้วก็สมาชิก เอฟ ซี ที่ยังไม่ได้เข้านะครับ ที่ยังไม่ได้เข้าที่ไปคอมเมนต์ใต้ ใต้คลิปนี้ด้วย หรือคลิปอื่นด้วยอะไรเงี้ย พยายามให้ พยายามให้สมาชิกที่ต้องการ เข้ากลุ่มไลน์ของแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกลุ่มเรื่อยๆอยู่แล้วครับ เดี๋ยวกลุ่มห้าก็จะเปิดกลุ่มหกก็จะเปิดเนาะ คือผมจะให้ สมาชิก เอฟ ซี อ่ะพยายามทักเพจมา เพจชื่อเดียวกับช่องเลย คือชื่อเพจแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้น หน้าตาเป็น aspen สีเหลืองเหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลย ให้ทัก inbox มาเลยนะ อย่าไปคอมเมนต์ ให้ทัก inbox มาเลยนะครับ ว่าเออต้องการเข้ากลุ่มนะ อะไรประมาณเนี้ยอ่าเพราะว่าตอนเนี้ยวันนี้ผมก็ดึงไปหลายคนจนกลุ่มเต็มอ่ะ วันนี้ดึงไป ผมส่งลิงก์ให้เลย ผมไม่ดึง ผมส่งลิงก์ให้เลยนะครับ ส่งลิงก์ให้เลย แล้วก็รบกวน พยายามนะครับ เน้นเลยนะ เน้นเลยนะ สมาชิกที่เข้ามาแล้ว หรือว่าสมาชิกที่มีลิงก์อยู่ อย่าส่งลิงก์ให้เพื่อน ให้เพื่อนมาทักเพจผมเอง เพราะผมจะดูว่าใครเข้าบ้าง ผมสามารถดูได้ว่า เฮ้ย คนนี้เราดึงมานะ ผมไม่อยากให้ให้เอาลิงก์ไปวางเหมือนสาธารณะ เดี๋ยวคนอื่นจะเข้ามาแล้วก็จะมีเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามา พวกคุณจะรำคาญ ถูกไหมผมไม่รำคาญหรอกนะครับ ก็แจ้งประมาณนี้ก่อนนะครับ ให้เขาทักเพจเข้ามาแล้วค่อยๆเข้าก็ได้ ค่อยๆทยอยเข้านะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่ยังไม่ได้เข้าก็ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ นะครับ บางทีว่าผมดูคนเดียว ดูเพจคนเดียว แล้วก็ดูช่องคนเดียว แล้วก็ต้องทำวิดีโอด้วย แล้วก็ต้องทำแผนต่อเนื่องด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยววันนี้ก็ต้องทำแผนต่อเนื่องอีกนะครับ แจ้งเรื่องกรุ๊ปไลน์ก่อน คือมี ไอ ดี ยังไม่เข้าผมลบได้ไหม ผมกลัวว่าเอ๊ะยังไม่ได้เข้าแล้วเขาไปอยู่กลุ่มอื่นหรือเปล่า หรือยังไม่ได้เข้าเลย อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แจ้งอีกเรื่องนึงก็คือว่าเกี่ยวกับการที่เข้ามาในกลุ่มไลน์แล้วนะครับ แล้วออกจากกลุ่ม แล้วออกจากกลุ่มอาจจะเป็นการที่แบบว่าคือสมาชิกคุยกันเยอะเกินไป แล้วอ่านตามกลุ่มไม่ทันแล้วออกจากกลุ่ม คือผมก็ต้องแจ้งก่อนเลยว่าถ้าเกิดออกจากกลุ่มไปแล้วเนี่ยผมจะ ผมจะดูไว้แล้วเกิดถ้าเกิดว่ามาขอเข้ากลุ่มอีกเนี่ย ก็ต้อง <laughs> ก็ต้องคุยกันก่อนนะครับ คุยกันก่อนนะว่าเออเฮ้ยคนเยอะนะอะไรประมาณนี้คุณต้องเข้าใจแบบมันเป็นไลน์เหมือนว่าผมเปิดแบบสาธารณะอะครับ แล้วก็ไม่มีค่าสมาชิก บอกไว้เลยว่ามันไม่มีค่าสมาชิก ไม่มีค่ารายปี ไม่มีค่ารายเดือน คือผมทำแบ่งปันสไตล์การเทรดหุ้น ผมไม่ได้เก็บค่าสมาชิก ไม่ได้มีค่ารายเดือนนะครับ เพราะว่ายังไงผมก็มีรายได้อยู่แล้ว จาก YouTube อ่านะครับ แล้วก็สมาชิกบางคนก็เข้าใจมาช่วยดูช่วยอะไรก็โอ้โหมันเป็นน้ำใจแล้วขอบคุณและน่ารักมากๆนะครับ ที่ช่วยเหลือคือดูช่องอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เป็นรายได้ ก็รายได้มันก็ไม่เยอะหรอกครับ แต่ว่ามันก็เป็นกำลังใจทำให้เราทำคลิปต่อไปให้ความรู้ต่อไปนะครับ เพราะเราก็มีแลกเปลี่ยนกันวันนี้ผมก็ได้หุ้นอีกตัวหนึ่งเด็ดดวงมาอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็พยายามถ้าเกิดมันย่อเมื่อไหร่เราก็จะทำแผนเมื่อนั้นเลย อ่านะครับ เพราะผมมองดูแล้วว่า มันดี งบก็ดีหนี้ก็น้อย ปันผลไม่เอา เพราะเราไม่เอาปันผลอยู่แล้วถูกไหม แต่ก็ต้องมีอ่านะครับ แต่มันก็มองแบบอืมแต่ผมผมคุยกับกลุ่มหนึ่งไปแล้วผมคุยกับกลุ่มหนึ่งไปแล้วหุ้นตัวเนี้ย แต่ผมยังคุยกับกลุ่มกลุ่มมือใหม่สอง สาม สี่ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวคุยไปเขาอาจจะแบบ เลือดร้อน เข้าเลย มันไม่ใช่จังหวะที่จะเข้า คือมันต้องรอย่อหรือรอเบรกถูกไหมแผนจะมีสองทางแล้วคุยกันบ่อยมากนะ แผนมันต้องมีสองทางคือมีทั้งย่อ มีทั้งเบรก ถ้าขึ้นต้องตามย่อต้องกล้ารับอ่าประมาณนี้ครับ มุมมองตลาดหุ้นวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ